อ่า จะทำการประลองไฮเปอร์ลิงก์กัน เออโหตี้อะไรเนี่ยไอ้ที่นี่มันตี้อะไรเนี่ยแอด นี่มันตี้อะไรเนี่ยพวกมึงจะชาร์จยิงรัวๆไม่ได้นะเฮ้ย สหาย เล่นต่อไปไม่ได้แล้วฉันต้องไปลาดตระเวน มาประลองไฮเปอร์ลิงก์กันเถอะ เกมนี้ฮิตมากในสายอวกาศคุณแอสตาก็ชวนฉันเล่นเหมือนกันสุดท้ายก็ดันเสียเวลาทำงานไปเยอะเลย เพราะฉะนั้นช่วยโจมตีให้เต็มกำลังเลยนะฉันจะได้เลิกติดเกมนี้สักที ไอ้เหี้ยตีพวกมึงมันทุเรศกันจังวะไอ้ชี้ มันมีท่าอยู่แค่สามสี่ตัว ที่เหลือมันโอ้ไม่น่าใช้เลย ไอตัวปืนนี่เสี่ยงตายง่ายเลยนะอ๋อออโปเตอร์อีกตัว หลังจากใช้การโจมตีปกติ skill ต่อสู้ถ้าไม่ตายจะได้รับ turn เพิ่มอีกหนึ่ง turn ทันที เมื่อสิ้นสุด turn จะได้รับ จะจะได้บอดี้สมอต แล้วก็จะศัตรูอ่า ยากก็ดิอันนี้ยาก อ่ะ อันนี้ฉันมีอันนั้นอยู่ใช่ปะ ไอ้ดนตรีอะไรนั่น ไม่ใช่อมตะสิ อันนี้อันนี้อยู่ที่ลิงลิงเอามาด้วย อืม หลังจากโจมตีเป้าหมายใช้ จะใช้ของ โอเคอ่า เอฟเฟกต์ อืม มาอันนี้แล้วกัน ก็บลูไม่ต้อง ดูจากสถานการณ์เอาแล้วกัน นะเรามี damage หลักแบบไคเขาเรื่อยๆอยู่แล้ว มา ชาคุณชาอยู่นั่น ปล่อยมันลงมา เราจะแช่แข็งไปหนึ่งตัว เผามัน เบิร์น วิชาคิวแบบไม่มีใครเลือดลด จะตาย โอ้ย งาม เล่น action ทำไมพวกมึงพวกเหมือนพวกมึงตีรับอีกรอบนึง แตกหนึ่ง เผามัน เผามัน นี่เนี่ย ให้ยาเหรอ ขอบคุณสำหรับชัยชนะนะเพื่อนสนิทฉัน ขอบคุณนะคราวนี้ฉันจะได้ตั้งใจทำงานสักที ดิติงเหรอ ดิติงด้วยเหรอไม่ใช่ดิติงเฟียวฟาวอ่ะ อืม ต้องอัพไปด้วย มาเอสตา ให้ตายเถอะ อะไรเปปปี้กับเอา อีเทอร์กอยของฉันไปไหนแล้วเนี่ย มาประลองไฮเปอร์ลิงก์กันเถอะ ได้เลยเดี๋ยวขอคิดก่อนว่าจะใช้อีเทอร์คอยเหรียญไหนมาประลองกับนายดี ใช้ที่เพิ่งซื้อมาดีกว่ากูว่าแล้วทำไมแม่งแปลกๆเหี้ยแม่งโป๊ ไม่ใช่โปดิ <laughs> เทพทู อ่าเมื่อกำจัดศัตรูเป้าหมายได้จะฟื้นฟูพลังเงินหนึ่งหน่วยให้กับเป้าหมายตัวอื่นในฝ่ายเรา โดยจะเกิดขึ้นได้หนึ่งครั้งในหนึ่ง turn หลังจากโจมตีดูเป้าหมายจะใช้ ห้าเปอร์เซ็นต์ อืมอันนี้แหละดีละ โจมตีใส่ผู้ที่โจม นี้ดีกว่าอ่าเร่ง damage สุดๆไปเลยแล้วกัน ไหนวะดีด damage เยอะๆ ไอหมูอยู่กับหมูใช่ปะ อืม อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ออกอันนี้เข้าแทนได้ อ่ะ เราเอามันหาดินใส่เข้าไปแทน อ่าฮะโอเค มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะทำอะไรได้บ้าง ไอตัวนี้อัพไว้ โอ้มัน ไม่น่าจะได้อัพเป็นอัพเป็นนี่ใช้เดี๋ยวใช้นี่แทนนี่ยาวๆนะ โอเคมีสีดำหนึ่งตัวไม่เป็นไร มาประลองได้ โอ้ เชี่ย
体力無道。
จะยิงใครเนี่ยหยุดนิ่งๆไปก่อนนะ ไอ้ที่นี่ไอ้ที่นี่เล่นเทิร์นได้อันตราย อืม อืม คืนชีพซ้ำ อืม เคยไม่มารอบนี้ตายเลย ไม่ได้ไอ้ที่ตัวนี้มันได้เล่นเคิร์นอยู่แล้วปะ อืม อ่ะ นักรบรถหนึ่งนี่เลย อืม โอเคหมดละเลือดหมด อืม ไม่ตายเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดมาก เผามันเลย ตายสองโอเคมึงตัวสุดท้ายแล้ว ลุม ลุมไขมัน เผามัน เผามันอย่าให้หยุด นี่เนี่ย ไอ้เล่งเพลินและยิงไม่หยุดเลยแพ้แล้วน่าเสียดายจริงๆนะ ถ้าไม่ได้ยก อีเทอร์คอยที่เก่งที่สุด ให้เปปปี้ไปแล้วก็จะชนะหรือแพ้ก็ยังไม่แน่เลย เปปปี้ ติ๊ติ๊เปปปี้อยู่ไหน เปปปี้อยู่ขั้นไหนเนี่ย เปปปี้อยู่ขั้นไหนเนี่ย อ๋ออันนั้นก็เป็นศูนย์บัญชาการเนาะ ดิติงมาทำอะไรเนี่ยมาไกลเหมือนกันนะเราอะโดดเที่ยวมาอยู่ไกลมาก อ่าฮะเราจะมาหาดิติงกัน ออกจากยานมาได้ไงก่อนดิติง อือฮึ ลงมาไงเนี่ย ห้องห้อง เจ้าตัวเล็กนี่ ไม่เหมือนกับดีติงตัวอื่นมันกำลังใช้แววตาอันดุดัน จ้องมองมายัง Aether Coin ในเอวของคุณ บู้ห้อง เสียงเห่าของมันแฝงไปด้วยจิตสังหารคุณจ้องมองดูชัดๆแล้วพบว่ามันคาบ Aether Coin อยู่เหรียญหนึ่งด้วย ลองมาเถอะ ไอ้แย่ท้าตีกับหมาไอ้สัส เอาอะไรอันดี ต้องเอานี่สิเพราะไอ้แก๊งนี้มันไม่มีอันนั้น เพิ่มเลเวลไปก่อน เหตุผลที่ต้องเพิ่มไม่ใช่อะไรมากมายนะครับ พวกมึงสู้หมาไม่ได้ <laughs> พวกมึงเลือกแก๊งก้อนกำมือไม่ได้เลยเชื่อเชื่อมัน อะไรวะ แอทแทกอะ หลังคาบ้านมันนี่ อีกอันนี้ก็อยู่นี่วะ หลังจากทำการโจมตีหากศัตรูเป้าหมายอยู่ใน อยู่ภายใต้เอฟเฟกต์ debuff จะสร้าง damage เพิ่มเติม โอเค Attack เพิ่มขึ้นความเร็วลดลง Attack เพิ่มขึ้นยี่สิบ โอเคมา พร้อมไปฟุดๆครับฟุ้ง มา พันแปดนอนอ นี่ตีโดนตีอันนี้ไม่ใช่อันนี้ อืมตีมาแทงกลับไม่โกง มา อืม ตั้งโล่ไว้ อืม อืมเป็นไงคุณดีติงแม่งอย่างเถื่อนเลยไอ้เหี้ย นี่กูต่อยกับหมาจริงอ่ะไอ้ ไอ้เหี้ยหมามันโคตรอันตราย โอ้โหสามตัว ระเบิดนอนเนาะไอ้เหี้ย หุ่งหุ่งหุ่งไอ้ที่ใช้วิธีปีชีพชนะ เหมือนคุณจะได้ยินเสียงชื่นชมความเจ็บใจและความเสียดาย จากการพ่ายแพ้และความปรารถนาที่แข็งจะแข็งแกร่งขึ้นจาก เสียงเห่าของมัน ไม่คิดเลยว่าแม้แต่ดิติงจะเล่นแนวรบ เอเธอเรียมกับเขาด้วย อย่าไปหาเรื่องมันดีกว่า ไอ้เฮียนี่ไอ้เฮียนี่ไม่แปลกใจ ไอ้เฮียนี่อยู่ในเกณฑ์ไม่แปลกใจ มาเราวาร์ปไปหามันดีกว่า
まだやることが残っていたのか。
ทำไมไปอยู่มุมนู้นนะ
レンジフードの掃除から
ไม่ได้ทำงานด้วย
精査の修理まで。
แค่นั่งอยู่ดิ ไงเพื่อนไงไอ้หนู กระสอบทรายน้อยของฉัน การประลอง Ether Spirit และวิชัยดาบมันต่างกันเยอะทีเดียว การประลองเป็นหนึ่งในการฝึกซ้อมเช่นกันอาจารย์โปรดชี้แนะด้วย ต้องเอาอะไรไม่รู้ต้องเอาแดง เอานี่ออก เดี๋ยวนะ ต้องเอาแดงไปตีนี่แล้วเอา ตัวสีฟ้าไปตี เอาปลาด้วย อืม อ่าฮะ อันนี้ดีกว่า มาเดี๋ยวมาดูกันว่าอันนี้จะชนะไหม จริงเอา อันนั้นมาเป็นหลักก็ได้แล้วเอา support มาตัวนึง เอาไว้หุ่นมาเป็นตัวหลักก็ได้
逃がさない。はあ。
อืมอืม
逃がさない。
อืม
逃がさない。
สายเคาน์เตอร์อะไรเนี่ย
はあ。
เอาเข้าไป ไม่ได้เอาคืนชีพใส่ปลามาดีกว่า
逃がさない。
ว่านะเอาแต่เอาซิมใส่ปลามาแทน
はあ。
ยังไม่ได้ ลง โคตรแรง โอ้ลูกมันมาแล้ว อืมชนะอยู่ ชนะอยู่ไอ้เหี้ยอย่างเหี้ยเลย เออชนะอยู่อ่ะพอชนะได้อยู่ นี่เนี่ย อือ ไม่แพ้ครับ ดูเหมือนว่าฉันจะถนัดการกวัดแกว่งดาบมากกว่าเรื่อง Ether Spirit นะ เย้